สวัสดีคร
สวัสดีครับ พัวกเรา
บ
KERD MA KOH
Channel
난 지금 해야 해야 해야만 해.
ตอนนี้พวกเราก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ห่างหายไปนาน
เออ จริงเราต้องกลับมากับวงนี้แหละ
ซึ่ง
วงอะไรครับ
เป็นวงที่เขาเรียกอะไรอ่ะ
วงแจ้งเกิด
มันจะเป็นช่วงวัยของเด็กที่อายุประมาณสิบอ่ะสักสิบเก้าไหมสิบเก้าถึง
อ่าสิบแปดสิบเก้าขึ้นไปเนี่ยน่าจะแบบ
ใช่สิบแปดสิบเก้าขึ้นไปจะทันรุ่น
เขาเรียกว่าอะไรเป็นรุ่นบุกเบิกเลยของแบบวงการเกาหลีใน
สองพัน
ใช่ใช่
ในแบบในไทย
สองพัน
นั่นก็คือวง
จริง 2PM อ๋ออย่างเงี้ยเออ
2PM
วงอะไรอะครับ
เราต้องกลับมากับวงนี้แหละ 2PM ไงเพื่อน
เพราะผมผม KERD MA KOH แบ็คพิงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหเกิดมาแล้วโตเลย
โอ้โห รู้จักรู้จักแบบพี่นิชคุณไหม
เออ
เออถ้าถ้าพูดถึงว่า
อย่างเงี้ย เออ
เออ
ทำไมประเทศไทยถึงเริ่มเข้าวงการเคป๊อปต้องบอกว่าเป็นเพราะ
นิชคุณปะ
นิชคุณนะพี่นิชคุณใช่เป็นไอดอลเคป๊อปคนแรกของประเทศไทยเราที่ได้แบบมีโอกาสเดบิวต์ที่นู่นนะ
คนแรกคนแรก
อ่า ก็คือเขาจะกลับมากับเพลงนี้แหละ
น้อง
อืม
ใช่
อืม
ซึ่งมันถือว่าห่างหายไปทั้งหมดอ่ะเป็นเวลานะ โดยรวมอ่ะของ 2PM อ่ะห้าปีที่เขาหายไป
ก็คือแบบเหมือน feel แบบแยกย้ายด้วยไหมแล้วก็เข้ากรมอ่าอาจจะไม่ได้แยกย้ายแบบอะไรอย่างนั้น
ใช่ใช่คือคือ ใช่ไม่ได้แยกย้ายนะทุก
ก็
แต่
คน
คือเข้ากรม
แบบว่าเหมือนเขาก็มีหน้าที่แต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็เลยแบบโหห้าปีเลยอะกว่า
อืม
ใช่
จะได้ comeback อีกที
คือต้องบอกว่าน้องๆรุ่นใหม่เนี่ยอาจจะไม่คุ้นชินกับ 2PM เท่าไหร่เนาะใช่ใช่
ก็น่าจะได้ยินเพลงบ้างแหละ
ใช่ยังเคย
อืมมันต้องได้ยิน
เออ
ได้ยิน
บ้างแหละ
จริงเพลงเขาดังออก again and again เนี่ยมันต้องรู้อยู่แล้วเอ
เออ เออเดี๋ยวเดี๋ยวมาแล้วท่ามาแล้ว
ท่าคลาสสิกอะ
อ
แล้วแล้วต้องบอกว่าห้าปีที่เขาเขาหายไปเนี่ยคือ
เข้าวิ่ง
อย่างว่าคนเกาหลีเขามีต้องเข้ากรมทหาร
อืม
สองปีต่อคนเนาะเหมือนประเทศเรานั่นแหละ
ก็คือแยกย้ายกันอืม
แต่ว่าที่มันทำให้เป็นห้าปีอะเพราะว่า
หลายคน
เข้าทยอยทีละคนแบบว่าไม่ได้ไม่
อ๋อไม่ได้เข้า
คนละปี
ได้ไปใช่
พร้อมกัน
กันคนละปี
ใช่ไม่ได้ไม่ได้เข้าไปพร้อมกันเพราะบางคนก็มีติดงานนู้นติดงานนี้
อืม
ซึ่งยังไม่สามารถเข้ากรมพร้อมกันได้
เออ
ก็ยิ่งทำให้แบบว่า
ยืดแบบการ comeback ไป
เออสมมติว่า คนนี้เข้าอ่ะก็จะเหลืออีกประมาณห้าคนสี่คนสามคนสองคน
อืม
ซึ่ง
ใช่
สุดท้ายแล้วเนี่ย ก็จะเหลือพี่คุณคนเดียว เพราะว่าพี่คุณเนี่ยเป็นคนไทยก็แล้วเขาก็เคยมาเกณฑ์ทหารที่
ใช่ก็คือใช่ใช่ใช่
ประเทศไทยเราแล้วแล้วก็
ก็คือผ่านพ้นไปแล้วของพี่คุณอ่ะ
ใช่ใช่
อืม
ก็คือก็กลายเป็นว่า
กับการเกณฑ์ทหาร
พี่คุณต้องทำหน้าที่รักษาชื่อของวง 2PM ไว้ คือตัวเองต้องรับคนเดียวแต่พี่คุณเขาคือแบบว่าเขาทำเพื่อแฟนคลับอะแบบรักษาชื่อของวงไว้ว่า
เออ
เออนี่นะคือ 2PM เขาจะเลี้ยงชื่อ 2PM ไว้ต่อให้เขาโซโล่คนเดียว
เออ
ซึ่ง
อืม
ถามว่าทำไมพูดชื่อพี่คุณบ่อยก็ไม่ต้องแปลกใจ เพราะว่านี่อ่ะเป็นติ๊ง
เออ
ก็ก็คือจะเป็นแฟนคลับ
ก็คือชื่นชอบแบบ
พี่คุณ
นิเจอร์คุณอยู่แล้ว อืม
คือคือทั้งวงก็ชอบนะ แต่ถ้าเมนใครเงี้ย เราเราจะชอบพี่คุณ เพราะว่า
อืม
เรา แบบว่าโดนเขาตกจากรายการ We Got Married ซึ่งแฟนคลับหลาย
อ่า
ๆ คนถ้าเคยดูอ่ะ รายการที่จะแบบจับไอดอลมาเป็นคู่สามีภรรยากันชั่วคราวเนี้ยมันจะแบบว่า
อืมก็คือชอบจากรายการนั้นใช่ไหม
ใช่
ประมาณนั้นก็คือรู้ๆกันอยู่แล้วสำหรับคนที่เคยดู
อ่า
แต่ถ้าใครไม่เคยดูก็ไปติดตามรายการเขาได้ย้อนหลังใช่เยอะมากสมัยก่อนออกวาไรตี้เยอะมาก
อืม ใช่เยอะรายการของเยอะคือเยอะ
โอเคแล้วเขากลับมากับเพลงอะไร
กลับมารอบนี้เขามากับอัลบั้มชื่อว่า Must
เฮ้ย
M U S T
อ่า
อืม
ใช่ แล้วก็จะมีเพลงในอัลบั้มอีกเยอะ แต่เพลงที่เขาใช้สำหรับในการโปรโมท
โปรโมท อืม
comeback ครั้งนี้ก็คือชื่อเพลงว่า Make It ซึ่ง
ความพิเศษของเพลงนี้อ่ะก็คือมีหนึ่งในสมาชิกเป็นคนแต่งเพลงนี้ขึ้นมาเป็น
อ๋อ
PD PD คือโปรดิวเซอร์นะ
อ่าฮะก็คือ produce เองเลย
ก็คือคนที่ชื่อ
โอ
อูยอ้ง อูยองเป็นคนที่
อ่าพี่อูยอง
คิดเองเพลงนี้ว่า เออ ฉัน ฉันแต่งมาเพลงเนี้ย แล้วเขาบอกมาว่า อูยองเนี่ย
ในการอัดเพลงอะโหดกว่าลุงผักก็คือเจ้าของค่ายใช่คือ
จริงเหรอ ก็คือค่อนข้าง strict เนี้ยเหรอใช่ไหม
ใช่คือเขาจะค่อนข้างอยากให้ผลงานออกมาดีอ่า
อยากโอเคเพราะว่ากว่าจะ comeback ก็คือเพลงนี้แหละต้องแบบว่ากลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ใช่
แต่แต่ต้องบอกก่อนว่าก่อนที่จะ comeback เพลงนี้เนี่ย กระแส 2PM ก็คือ ถ้าพูดกันตรงๆ คือหายไปค่อนข้าง
นาน
ใช่ใช่หายไปเยอะแล้ว
นานเลยนาน
แต่มันบังเอิญว่าก่อนหน้านี้ช่วงปีที่แล้วอ่ะ คนเกาหลีให้ความสนใจกับเพลง My House
It's alright 우리 집으로 가자 It's alright 단 아무도 모르게
อ๋ อ
My House
อืม
ใช่ชึบพากลับบ้าน
ได้
อ่าโอเค
ก็คือถามว่าทำไมถึงให้ความสนใจเพราะว่า
ข่าว comeback
มีไม่ไม่ไม่เพราะว่ามีคนเกาหลีเนี่ยให้ความสนใจกับหนึ่งในสมาชิกที่ชื่อว่า
เหรอ
จุนโฮ
อ๋อพี่จุนโฮ
อืม
ใช่พอจุนโฮเนี่ยเขาบอกว่าจุนโฮเต้นแล้วมีเสน่ห์ซึ่งทำให้แบบว่าเขาอยู่ในกรมนะช่วงนั้นอ่ะจุนโฮอยู่ในกรมแต่ว่าดันมา
อ๋อ
mass ในช่วงนั้นพอดีซึ่งแบบว่าตัวจุนโฮในเกาหลีนะ ปัจจุบันนะ คือ mass แบบ mass จริง ๆอ่ะดังที่สุดในในวงนะตอนนี้นะคือแบบว่าใช่เป็นกระแสที่สุดเพราะว่าด้วยเสน่ห์ของเขาหลาย
อ๋อ จริงเหรอ
ๆ อย่าง ซึ่งเดี๋ยวจะให้ไปดูในเพลง Make It
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะสำหรับการที่เราเกริ่นมาสักพักแล้วแต่ว่าก่อนพวกเราจะดูเนี่ย
อืมอ่า ก็จะไปแบบนั้นละ
เราจะขออนุญาตถอดแมสเพื่อ
อ่าโอเค
ทุกคนจะได้เห็นเออว่าพวกเรารู้สึกยังไงเนาะโอเคนะขออนุญาตนะคะแค่ช่วง
จะได้แบบเออเห็น react ชัดเจนโอเค
reaction นะครับผม
ไปดู
อ่ะถ้าพร้อมแล้วไปลุยกับเพลง Make It ของ 2PM กันไป นี่ คนนี้นะก็คือคนที่ชื่อว่าอูยองจะเป็น
อูยอง
PD ที่บอกว่าเป็นโปรดิวเซอร์ของเพลงนี้ใช่ใช่
เป็นโปรดิว ก็คือเปิดมาด้วยอูยองเลย
อืม
อันนี้คือภาพที่คิดไหม
ใช่
ใช่
ซึ่ง 2PM อ่ะไม่ไม่กูน้อยมากที่จะใช้ CG Effect ขนาดเนี้ย
มันเข้าไปในตา อ่า นี่ไง
อืม
มึง คือคือดูนะเขาเป็นผู้ชายในช่วงนี่นี่จุนโฮเนี่ยที่บอก
นี่มันวงนายแบบหรือเปล่าอ๋อ
นี่ก็แท็กยอน
มาทักยอง
แต่เขาเหมือนเปลี่ยนนิดนึงนะใส่แว่นอะไร
이 없는데 이상해 그냥 스쳐 지나갈 뿐인데 왜 이래
เนี่ย คือ
พี่นิชคุณ
ที่คุณค่อนข้างที่จะแบบ ไม่รู้สำหรับกูคือกูว่าเขาหน้าเหมือนเหมือนเดิมอ่ะ
จริงจริง
ก็เขาหน้าเด็กอะเนาะ
เออแบบ
นี่คนที่ชื่อจุนเคเป็นคนแต่งเพลง My House ก่อนหน้านี้
อ่า
อ๋ออ๋อแต่ส่วนใหญ่เขาก็จะแต่งเองกัน
ใช่ใช่จะแต่งกันเอง นี่ชานซอง
อืม
แล้วเขาก็นั่งท่ามกลางสงครามด้วย
คนนี้ ใช่ มึงคือแบบว่าเหมือนผู้หญิงสวยสวยระเบิดอะไรอย่าง
อ่
อ๋
เงี้ยปะ
า
อ
มึงคือ
แบบเป็นท่าเต้นที่เบาๆแต่
พี่พี่พี่คุณร้องร้องท่อนฮุกอ่ะ
อ่า
คือตั้งแต่มีมาไม่เคย ไม่เคย
หรอพี่คุณร้องท่อนฮุกตลอดเลยไม่ได้สังเกตเลย
อืม ไม่ไม่ไม่เคยได้ร้อง
อ๋อ
อ๋ออันนี้แบบเป็นเพลงแรกเหรอ
ใช่
เหรอ
อย่าเรียกว่าเพลงแรกคือ เป็นเพลงที่เขาได้ได้มีท่อนร้องเยอะหน่อย
อ๋อโอเคโอเค
อืมแท็กยอนก็คือจากวินเซ้นโซอ่ะนึกออกว่าแบบ
โอ เออ
ใครรู้ก็เมนมาบอกนะทุกคน
นี่นี่จุนโฮนี่ไงที่บอกเนี่ย
โอเคเซ็กซี่แหละ
เห็นไหมว่าคนเกาหลีเขาแบบว่าอุ้ยทำไม
ต้อง
เอาจัดดิเอาแก
ต้องเปิด อู้แต่เขา
เฮ้ยไม่ละไม่ดีกว่า
ไม่คือสังเกตอะจุนโฮอะอืมเหมือนแบบไม่ไม่ค่อยสังเกตจุนโฮด้วยมั้งเพลงนี้แบบ
มี sex appeal มาก
เออดูโดดเด่นเลยอะ
ขนาดแบบว่ากูชอบที่คุณอ่ะ แต่ว่ากูก็ยอมรับว่าจุนโฮค่อนข้างออร่ามากเลยอย่างเงี้ย
อืม
แล้วจะมีซีนที่แบบว่า
โอ้โหเนี่ยหล่อมาก
เออโหหล่อจริง
เนี่ย เห็นไหมเขาเขาจะมีความแบบ
โอ้โอ้โอ้เขาโดดเด่นมากเลยอะ
ดูเซ็กซี่ไหม
ใช่
เออเขาหล่อว่ะ
อื้อหือมึงดู
เฮ้ย
กระจกบาดที่คุณแต่แบบทำลายความหล่อไม่ได้อะมึงเข้าใจปะ
นี่ไงหล่อระเบิด
อวยยศไม่ไหว
เออหล่อหล่อระเบิดคืออย่างนั้นนะทุกคนเคยได้ยินไหมแบบเขาพูดกันอะหล่อระเบิดหล่อ
หล่อระเบิด
นี่คือเนื้อหาในเพลงใช่ไหมทุกคน
ระเบิด
ไม่เนื้อหามันเกี่ยวกับผู้หญิงเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
แบบผู้หญิงสวยอะโอ้โหท่อนนี้คือแบบ
มึงท่อนฮุกที่ร้องด้วยเสียงแบบ
เสียงแบบทุ้มๆอ่ะ
เออเออมันดูทุ้มนะ
เหมือนโดนกล่อมอะ
เออ
ดูเซ็กซี่อ่ะ
ใช่แล้วแคทยอนคือแบบ so badass มาก
เออ เนี่ย กู
เส้นนี้สวย
ใช่ใช่ซีนเนี้ยกูว่าสวยนะ
อืม
กูกูรู้สึกว่า กูอยากให้ 2PM อ่ะมี มีแนวนี้นานๆแล้วอ่ะ
อืม
ภาพสวยๆเต้นเยอะๆอย่างเงี้ย
โอ้ขาใหญ่
เห็นไหม
โอ้โห
มึงเขาหล่อจริง
จุนโฮจะแบบว่า หล่ออ่ะ
ออร่าออร่าจริง
เขาหล่อจริง
อืมอืม
อะไรอะเพลง
ไม่กิด
เพลงต่อไปวะเนี่ย
ไม่ก็เพลงนี้
โอเค
อืม
ชื่อเพลง
สรุปคือเมื่อกี้นี่คือในความคิด
มันดูแบบเป็นเพลงเมื่อกี้ใหม่
ใช่ใช่เมื่อ
จบแล้วทุกคน
สวยระเบิด
กี้คือ
อ่ะเดี๋ยวเราจะสวมแมสกันต่ออีกครั้งเนาะ
สวยเออระเบิด
แต่สวย MV นี้ดูแบบว่ากลับมาก็คือเหมือนเป็นอีกแบบแต่คือเหมือนเขาเขาก็ทุกคนแบบจะคาดหวังให้ 2PM มาเต้นแบบแข็งแรงเหมือนเดิมก็แบบ
ก็ไม่ได้แล้ว
อืม
เอออาจจะแบบว่าให้แบบว่านิดนึงเนาะเพราะว่าจริงๆสไตล์เนี้ยก็คือฟังสบายแล้วนะ
เฮ้ยแต่ ใช่
ไม่ มึงต้องอย่าลืมว่า 2PM คือผู้ชายในวัยช่วงอายุสามสิบ
สามสิบแล้วจะมา
เออ
สามสิบขึ้นนะทุก
เต้น
ใช่ใช่ทุกคน
คน
ไม่น่า
แล้ว
อยู่อยู่มานานแล้ว
ไอ้นี่นะ
ใช่
แต่คือเขาแบบว่าคือเซ็กซี่เว้ยต้อง
เออ
ใช่
ยอมรับถึงแบบอาจจะแบบว่าไม่ได้แบบเต้นเยอะหรือว่าแข็งแรงขนาดนั้นแต่
คือ
ใช่
คือแบบท่าก็คือแบบ
ชอบนะแบบ
ไหลๆแบบ
ดึงแขนเสื้อ
เรื่อยๆอะไร
ไม่
แล้วก็
อย่างเงี้ย
จะจะบอกว่าลองคิดนะว่าอ่ะสมมติผู้ชายเราคนเราอ่ะใส่เสื้อเชิ้ตนะติดกระดุมหรืออะไรเงี้ย แล้วเวลาเขาตั้งใจจะทำอะไรสักอย่างอ่ะ ผู้ชายส่วนใหญ่ก็จะถกแขนเสื้อเพื่อจะใช้แรงหรือทำอะไรที่มันดูแบบเออกูต้องจริงจังแล้ว ซึ่งมันจะดูเซ็กซี่ขึ้นมา
อ่า
อ่าฮะ
เลยนะเนี่ยในการที่ผู้ชายอยู่ดีก็ถกแขนเสื้อขึ้นมาแบบมึงลองคิดใน
เออ
MV ดิเขาเดินถกแขนเสื้อกันอ่ะ แล้วเขาไม่ได้อยู่เฉยๆแต่เขาถกนะเขาเดินมาเหมือน
ใช่ เดินแล้วก็ถกขึ้นมาแบบอุ้ย
เออถกเพื่อความเซ็กซี่อ่ะ
เรียกเสน่ห์ผู้ใหญ่อะ
ใช่เขาเออ
ใช่ใช่
เสน่ห์
เสน่ห์
เหมือนแบบว่าเป็น
มาก
ผู้ใหญ่
คนที่แบบผ่านอะไรมาเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออมัน
เฮ้ยแต่ชอบท่าอีกท่าหนึ่งอะท่าเชิญชวนอะ
อ๋อที่แบบผายมือออกใช่ไหม
เออที่แบบ ผายมือออกไปอะ
คือด้วยก่อนหน้านี้กูรู้สึกว่ากูกลัว MV ของ 2PM อ่ะจะไปชอบชอบถ่ายภาพโทนภาพที่มันดูหม่นๆอ่ะแบบว่าใช่ใช่
มืดมืดใช่ไหม
อ๋อ
มืดๆทึบๆ
อ๋อ
แล้วรู้สึกว่า โอ้เราไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ แต่เรารู้สึกว่ามันมืดไป
เราก็คาด
อ๋
หน่อยใช่แล้ว
หวังเป็นอีกแบบหนึ่งใช่ไหม
อ
พอมาเจอ MV เพลงใหม่เงี้ยเฮ้ย
เออดูแบบสดใส
สีสัน CG ทุกอย่างคือแบบว่า แต่ก็กลัวไม่มีท่าเต้นเท่าไหร่ใน MV คือ
อ่า
อ๋อ
คืออยากให้แบบว่าใน MV อะโชว์ท่าเต้นเยอะๆซึ่งในเนี้ยก็มีแล้วให้เห็นว่าแบบ
ก็คือมีท่าเต้น มีมีมี
ใช่ แล้วยิ่งฉากไฟอะเห็นไหมแต่มาน้อยมากมาแค่ช่วงหลังเองฉากไฟอะที่แบบ
อ๋ อ ใช่ใช่
ดูเหมือนไอดอลยุค
น่าจะเป็น ใช่เป็นท่อนแบบเกือบจบแล้วอะน่าจะแบบว่า
ใช่
อืม
ให้ feel แบบว่า
ระเบิดระเบ้อและ
รุ่นรุ่นใหม่หน่อยวัยรุ่นหน่อยแต่งตัวกันแล้วดูเต้นกับกองไฟมันดูแบบ เออ ดูวัยรุ่นหน่อยอะไรเงี้ย
อ๋อ
ดูเป็นรุ่นเลย
เขาก็ยังไม่อะไรขนาดนั้น
เออเห็นยังว่าที่
ก็ฉากนี้ก็แต่งตัววัยรุ่นนะ
ที่กูบอกอะว่า
อืม
จุนโฮอะดูแบบว่าคนเกาหลีให้ความสนใจ
มีเสน่ห์อืม
อ่า
เพราะว่าแค่ดูดูใน MV อะคือเขาจะมีออร่ามึง
ออร่าจริงออร่าจับมาก
หล่ออ่ะ
เออหล่อซึ่งเขาอะเป็นพระเอกซีรีส์อีกหนึ่งคนนะ
เออ
อ่า
คือคือเขาก็ถือว่าเป็นนักแสดงอีกหนึ่งคนเป็นพระเอกเลย
อ๋อ
ก็คือคนที่เป็นนักแสดงจริงๆจังๆ ก็คือจะมี
ทักยอนอ่าอ่าโอเคใช่ใช่
แท็กยอนที่เราล่าสุดก็วินเซนโซเนาะ
วินเซนโซ
เออตั้งแต่ดูเป็นเซนโซไปอ่ะแบบดูแท็กยอนแบบ
ยังไงไม่เป็นคนดีไม่ใช่คนดี
เออโซแบบว่า badass แบบไป badass เลยอ่ะ
เออ ใช่ใช่คนลุกแบบว่า
เออ
เฮ้ยแต่แต่ความจริงเขาเป็นคนที่แบบ เขาเป็นคนร่างใหญ่แต่เขาอยากทำตัวแบบเขารู้สึกว่าเขาน่ารักอ่ะเออ
น่ารัก เออ เออตัวเล็ก
เออจริงจริง
เออ
คือเขาเขาอยากสื่อสารนะแต่คนเรามองว่าเขาหล่อเท่อะเออก็
เป็นคนละ character กัน
เออ
ตามนั้นอ่ะ ส่วนจุนโฮเนี่ยเขาก็เป็นพระเอกซีรีส์ใช่ไหมใช่
อืมคือเดี๋ยวนี้คือแบบ character ได้หรือว่าแบบบางทีอ่ะอ่านี่ว่าแบบคนที่ติดตามอ่ะเขาไม่ได้ติดตามแค่แบบบน stage หรือว่าใน MV อ่ะคือเขาติดตามยันแบบในแบบ fan meet หรือว่าคือแบบเขาเรียกอะไร
ใน vlog ต่างๆที่เขาถ่ายมา
เออในแบบว่านิสัยเขาจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเออคนมันก็จะได้เห็นตามนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะแบบว่าอาจจะไม่ต้องที่แบบว่าคือเขาไม่ได้ดูที่แบบหน้าตา
ใช่ ใช่ใช่
แบบสวยหล่อแล้วอะก็คือนิสัยแบบยังไงก็คือชอบตามนิสัยได้เลยอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็อีกคนหนึ่งชานซองก็จะเป็นนักแสดงเหมือนกัน
อืม อืม
อันอันนี้ขอแทรกคือเคยได้ยินมาว่าเขาอ่ะเหมือนตั้งใจตีโจทย์เพลงเนี้ยว่าเขาควรจะทำยังไงกันดีให้เหมือนกับว่าโชว์เสน่ห์ที่เซ็กซี่มากกว่า My House ที่เขาเคยทำก่อนหน้านี้ที่คนเกาหลีปล่อยปล่อยมาห้าปีอะแต่ว่า
อ่า โอ้ แต่เนี่ยรู้สึกก็คือมีกลิ่นแบบของไม้เฮานิดๆตอนเปิดอะไรเงี้ยนิดนึง
ใช่คือ คือห้าปีอ่ะเพลงเขาปล่อยมาใช่ไหมแล้วอยู่ดีก็บทจะมา mass ก็ mass ที่บอกอะจุนโฮทำอ่ะปีที่แล้วอ่ะแล้วมันก็รู้สึกว่ามาตรฐานคนเกาหลีเขารู้สึกว่าอุ้ยทำไม 2PM มองว่าเซ็กซี่ขนาดนี้เขาก็เลยอยากที่จะ
อืม ก็คือคาดหวังแหละ อ๋อ
อืม
ทำให้ Make It เนี่ย
แบบเซ็กซี่
มาล้มแบบว่าให้แฟนคลับมองว่าหูเนี่ยแหละ
กว่า
2PM เซ็กซี่เห็นไหมเขาจะมีความแบบว่า
เออความเซ็กซี่นะเออเซ็กซี่เยอะมาก
เซ็กซี่อ่ะเออ
เออนิด
นี่
เพลงเพลงเก่าจะเป็นเหมือนพาผู้หญิงกลับบ้าน
นึง
เออ
คือแต่เพลงนี้จะเป็นเหมือนกับว่ามาถึงบ้านแล้วมาฉันจะทำกับข้าวให้เธอกินถก
อ่
โอเค
แขนไง
า
เออ ฉันจะถกแขนมาฉันจะล้างรถ
คิดดีไม่ได้
มากินกับข้าวฉัน
เออ
เลย
หน่อยเออ
เออฝีมือพ่อครัวก็ถกแขนไงอะไรประมาณนี้
อย่างจริงๆก็ชอบ
อ่ะ
mood mood ของโทนของเพลงนี้นะ
อ่า
ก็คือแบบทั้งตัว
อืม
MV หรือว่าท่าเต้นอะรู้สึกแบบค่อนข้างชอบ
อืม
ด้วยความที่เมื่อก่อนอะ 2PM จะเป็นวงที่ออกวาไรตี้บ่อยใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า
อ่า
เออเมื่อก่อนแล้ว set
โดดเด่นมาก
setting วงจะเป็นแบบดิบๆเถื่อนๆหน่อย
อ่าใช่
อ่า
เออเขาแบบ
เออด้วยความที่เพลง
ผู้ชายแข็งแรงอะไรเงี้ยภาพออกมาได้เลย
ด้วยความที่เพลงเป็นแบบนั้นด้วยอะเราก็จะเป็นเพลงแบบดิบๆเถื่อนๆใช่ไหมแล้วพอ
อืม
โหออกซะ
แข็งแรงนะทุกคนเออเป็นภาษา
เออคือ 2PM เป็นเป็นฉายาไอดอลสัตว์ป่าก็คือจะ
อ่
เออ
ขุด
า
จริง
เขาจะนม
ดิบๆ
แบบบึก
ซิกแพค
ใช่เหมือนแบบว่าเป็นวงที่ไม่ค่อยแบบถ้าถ้าในยุคนั้นอะคือ
บึกอะไรอย่างงี้ป่ะ
2PM จะเหมือนแบบเป็นเหมือนทั้งบอยแบนด์แล้วก็คือนายแบบด้วยอะ
อ่าเพราะฉะนั้นก็คือเพลงช่วงนั้นมันก็เลยเป็นเพลงแบบดุดันหน่อยในช่วงนั้น
ดุดันแข็งแรงอะไรเงี้ย
อ่าแต่พอมาพอเป็นช่วงนี้ด้วยความที่เขาโตขึ้นใช่ไหมแล้วก็
โตใช่
เหมือนก็จะแบบอย่างที่บอกตอนดูอ่ะมันจะเป็นเสน่ห์ของผู้ใหญ่
เออ
อืม
เออใช่ใช่
อ่าทำให้เวลาดูอันเนี้ยรู้สึกว่ามันค่อนข้างลื่นไหล smooth
เออ ไม่ต้องดุดันอย่างเดียว
ใช่แบบก็
มันดูแบบ
ก็ได้อะไรเงี้ย
คือนั่งฟังดูสบายๆเลยถ้าเป็นเพลงเก่าเวลาฟังเนี่ยแบบพอฟังปุ๊บแบบมัน
เฮ้ยมันต้องเต้นเหรอ
เนาะ
เออใช่คือสมัย
เฮ้ย
จริง
เต้นตาม
ก่อนแบบ listen to my heart โอ้โหต้องสะบัดอะ I be back อะไรอย่างเงี้ย
จริง เออ
เออ
คือแบบ ไม่ก็เพลงอะถ้าออกวัยรุ่นหน่อยที่เริ่มอยู่ช่วงกลางวัยรุ่นจะเป็น
ลุก
อ่ะจะเออ
hands up
อ่า put your hands
put your hands up
อ่า
up
put your อ่ะแล้วก็เริ่มมาโตแล้วใช่ไหมคือ
อ่า
อ่า
มันเป็นช่วงวัยของเขา
อ่าพอพอมาเป็นเพลงนี้มันทำให้รู้สึกแบบเราแค่นั่งฟังเฉยๆชิลๆได้
เออ
อ่
แล้วยิ่งท่าเต้นนะแบบโหแบบ
อารมณ์แบบว่า
เหมือนเราก็ไปตามวัยเขาเหมือนกันนะ
เออเราเรา
ใช่ใช่
เราตาม
จริงว่า
เราก็มา
เขา
เออเหมือน
ตามวัย
ใช่
เราก็โตมาพร้อมกับเขาคือยุคนั้นนะเอาจริงๆอย่างเราก็คือแบบก็คือซาซาเหมือนกันนะเออก็คือแบบฟังแล้วหืมมันต้องอย่างนี้เหรอแต่พอมาตรงเนี้ยอย่างนี้ก็พอแล้ว
เออยังเด็กอยู่เลยตอนนั้นอะ เออ
เออเออจริงจริง
อะไรเงี้ยเอออย่างนี้ก็คือพอแล้วเว้ย
อย่างนี้ก็แบบ the best แล้วอย่างเงี้ยชอบ
เออ
เออ
เค
เว้ยแต่เพลงนี้คือแบบว่ามันติดหูนะ
อืม
เออ
โอจินันเฮ
เฮ ย
เออ
ยาเฮ
เฮีย
เออ
คือ
ท่อนนี้แหละ
ใช่ใช่เออ
ใช่คือถ้าถามว่าแบบแต่ละคน
เออ
ถามว่าเพลงเนี้ยท่อนแบบว่าอะไรจดจำสุดก็จะแบบเฮ
เฮีย
ยาเฮยาเฮใช่ไหมมัน
ใช่แล้วเราก็ท่อนน่ะที่แท็กยอนแรปอ่ะ
อ๋อ
เออ
ก็เฮียเหมือนกันปะแต่
ไม่ไอ้ cooking diving
ไม่ไม่ท่อนที่เขาแรป เขาจะนั่งในรถ
shopping อะไรนั่นน่ะ
อ๋อเห
ใช่ใน
เออ
รอ
รถ
แบบโอ้โห
นี่อาจจะไม่สังเกตอืม
ต้องกลับไปฟังใหม่แล้วกัน
แบบคือแบบอืมเท่มาก
อ่าถ้าถ้าถามอีกอย่างในในตัว MV เนี่ย คิดว่าชอบใครตัวตัวบุคคลอ่าเอาเป็นตัวบุคคล
อ๋อ โอเค
อ่า
ก่อนแล้วกันเนาะ
ที่ชอบเลยนะก็คือเนี่ยแบบเป็น MV ที่จริงๆอ่ะไม่ค่อยเอาต้องยอมรับแบบไม่ค่อยแบบมองเขาด้วยแหละก็คือจุนโฮแต่ MV นี้คือต้องมองจริงเพราะว่าเขาแบบ
อ่า หล่อจริงแบบออร่าจับ
เด่นจริงแล้วก็แบบต้องรู้สึกว่าต้องกลับแบบไปตามดูซีรีส์ที่เขาเล่นแบบสักเรื่องอะไรเงี้ยเออก็คือจะกลับไปดู
อืมอืม ชาว
ถ้าอันนี้ก็ยืมหน่อยสิ
เดี๋ยวสิ
เออ
เออ
เอ อ
ก็ก็ชอบอันนี้อันนี้อัน
อ่านี่
เออ
นี้
งั้นก็รวมผมไปด้วยเลยที่แบบว่ารู้สึกว่า
แล้วยิ่งชอบยิ่งชอบตอนฉากฮุกฮุกแรกของพี่
ชอบ
อ่
ที่พี่คุณ
ใช่
า
โคตรชอบเลย
อ๋อ
คือคือประทับใจตรงที่ว่า <laughs> มันอาจจะเป็นความตลกนะถ้าพูดอ่ะ คือพี่คุณตั้งแต่เดบิวต์มาท่อนร้องอ่ะ คือประมาณแบบว่าสองท่อนอ่ะสองสองเนื้อ เข้าใจว่าสองเนื้อสองประโยคอ่ะ
เออ อ๋อ
ทั้งเพลงอ่ะ คือเขาเป็นคนที่
คือเขาจะได้ท่อนรองน้อยนิดนึงอะไรเงี้ย
ใช่ แต่พอมาเพลงเนี้ย
อ๋อ
ได้ทั้งฮุกได้ก่อนฮุกก็มีท่อนเขาแล้วท่อนหลังก็มีเขาซึ่งกูอูยองอาจจะแบบว่าอุ้ยพี่คุณโอปป้าของฉันอะไรเงี้ย
เออ
คุณคุณยองนะคุณฮยองคือแบบว่าเออพี่คุณเขาก็เขียนเนื้อให้แบบอาจจะไม่รู้มั่วเอาแบบว่าเขาอาจจะเขียนให้พี่คุณเยอะหน่อยหรือเปล่า
เออ ยอมยอม
เพราะว่าพี่คุณได้ร้องอ่ะ
อ๋อ
เยอะมาก
เออคน
อ๋อ
เยอะมาก
เออคนนั้นว่าเย่พี่คุณ
พี่คุณได้ร้องเยอะแล้ว
เออ เออ แบบว่าพี่คุณแบบว่าหยิบกระดาษเนื้อร้องมาแบบ เออ อูยองนี่นี่ท่อนฮุกนี่ของของพี่เหรอ อย่างนี้หรือเปล่า เออ ประมาณนั้น
อืม
อาโอเค
ส่วนตัวส่วนตัวชอบแท็กยอน
อืม
เออ
เออก็ตั้งแต่เนี่ยน่ะดูวินเซนโซอ่ะก็คือแบบว่าตามมาเลย
อ่า คือ ใช่คือหลาย ๆ หลาย ๆ คนอาจจะแบบว่าไปตกหลุมรักแท็กยอนจากวินเซนโซมา
ใช่วินเซนโซเออ
แล้วก็ด้วยหลังจากวินเซนโซแล้วเขาก็ comeback ใช่ไหมเออ
ใช่ใช่แต่เหมือนเหมือนจะมีซีรีส์เรื่องหน้าด้วยนะที่ได้เล่นเป็นตัวเอก
มีเสน่ห์ เออ
โอเค
ก็หวังว่าคนที่ดูอ่ะ ก็จะรู้สึก คล้ายๆเราที่ที่อยู่ในช่วงวัยเรารู้สึกว่า
เออก็น่าจะคิดถึงไหม
ใช่
ใช่
เออ feel แบบว่าเออ 2PM comeback
ส่วน น้องๆที่อาจจะเพิ่งมาเคยแวะผ่านดูกับ 2PM เงี้ยใช่
น้องๆใหม่ๆก็เออก็
ก็อยากให้ลองย้อนกลับไปดูหลาย ๆ เพลงของรุ่นพี่เงี้ย ในของ 2PM เขาอะว่า
ใช่เผื่อจะแบบว่าไปโดนตกเออ
ตกหลุมใช่
อ่าไปโดนตก
นั่นแหละก็ฝากแบบพี่ๆวง 2PM ไปด้วยเผื่อแบบว่าใครแบบแบบน้องๆใหม่ๆอะไรเงี้ยที่ยังแบบอาจจะไม่ค่อยรู้จักก็คือลองไปตามได้
อืม
แล้วก็เขาเล่นซีรีส์หลายเรื่องด้วย อาจจะแบบผ่านผ่านตาแต่แบบ
ใช่
อาจจะยังไม่รู้ว่าแบบ เอ้ยเขาแบบเป็นวงบอยแบนด์วงหนึ่งนะอะไรเงี้ย
จริง
เออแล้วก็
น่าจะรู้แหละ
แล้ว 2PM ออกวาไรตี้เยอะอย่างที่ชาวบอกก็
ใช่
อ่า
คือ
ใช่แบบเก่าๆ
ใช่ไปตามดู
มีมี
อ่ะเออ
ได้
ให้ดูสมัยใน YouTube ยังมีลงอยู่เลย
ใช่ใช่ทุกคน
ก็ไปอ่านซับมันมีซับไทยเมื่อก่อน
อืม
ตอนเด็กๆนี่ก็เปิด YouTube แล้วก็ซับไทยอ่านเอาอะ
เออ
หรือไม่ก็เมื่อก่อนพวกใน Google อะ
ไปดูใน BIU ก็ได้
ไม่
เออ
พูดถึงสมัย
เดี๋ยวนี้
เข้าใจไหมเพื่อน
ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เขามี
เข้าใจไหมเพื่อน
เออ
เขา
โอ้
ไม่
มีแบบ Netflix อะไรอย่าง
โห
เออ
งี้ให้ดูแล้วถูกลิขสิทธิ์
ไม่พูดพูดถึงพูดถึงความลำบากสมัยก่อนไงที่แบบว่า
โอเค ต้องไปตามแบบตามใน่
ใช
เพจหรือว่าตามในอะไรที่เขาแปะ
Google สำหรับวันนี้นะครับ พวกเราขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครั บ
เย
บ๊ายบาย
้
เฮ้ยเช้าหยิบแอลกอฮอล์ไปดิ
มึงเอา
อะไรอ่ะ
แอลกอฮอล์
อ๋อทำไมอะ
ล้างมือไง
เนี่ยกูก็ใช้อยู่หอมด้วย ลองฉีดดูดิ
ของอะไรวะ
เนี่ย อันเนี้ยอันเนี้ย
ไหนอันไหนอันนี้เหรอ
เออ
เฮ้ยเหมือนที่กูใช้เลย
หอมนะ
อ้าวมันเป็นสเปรย์เหรอ
เออ เป็นสเปรย์แอลกอฮอล์
เอ้า อยู่บ้านมึงไม่ใช่สเปรย์
โอ้
มันจะอยู่บ้านกู
มึงก็ตามน้ำหน่อย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย ทุกคน เอาเป็นว่านะ นี่คือ สเปรย์แอลกอฮอล์นะ ยี่ห้อ Wash Me นะครับผม ซึ่งมันมีทั้งหมด
ไม่ได้ เออ มีทั้งหมดประมาณห้ากลิ่นนะทุกคน
ห้ากลิ่น
ห้ากลิ่นตอนนี้
ถ้าใครแบบว่าอยากไปตามแต่คือกลิ่นหอมทุกกลิ่นนะแล้วก็อ่าถ้าใครอยากไปตามไปติดตามอันนี้คือของพี่เฟิร์มนะทุกคน
อืมอืม อ่ะของพี่เฟิร์มที่เจ้า
ใช่พี่เฟิร์มทำ
ใช่
ตัวไม่มา
เอง
เดี๋ยวขึ้นแบบ IG ให้ติดต่อนะ ไม่แพงแล้วก็จัดส่งฟรีอ่ะไม่ใช่จัดส่งฟรีเว้ย จัดส่งทั่วประเทศทุกคน
อ่า
เออแต่ถ้าเกิดว่าไปต๊อต๊อพี่เฟิร์มก็อาจจะส่งส่งฟรีก็ได้นะ
เออ จริงบอกว่ามาจากเพจ KERD MA KOH ก็คือ
ส่งฟรีไปเลยจ้า
ก็คือแค่นั้นแหละทุกคน
เออเขาก็จะได้รับรู้แค่นั้น